สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่แม่นกลางเว็นเด้อจ้ะนี่ ตอนนี้สิ 3 ทุ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิเบิ่งนาฬิกาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อีก 5 นาที 3 ทุ่มจ้ะพี่น้อง เบิ่งแดดจ้ะ เทิงฟ้ายังมีแดดอยู่จ้ะ เทิงเขายังแก่งๆ มีฟ้า เอ้ย ยังมีแดดอยู่ ยังมีฟ้าว่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง สิเข้าซัมเมอร์แล้วก็สิเป็นจั่งซี้แล้วจ้ะพี่น้อง แจ้งเทิงกลางเว็นกลางคืนเลย นี่ยายโดนัทถ่ายอยู่อั่นห้องนอนเนาะจ้ะ ถ่ายหน้าต่างห้องนอน 3 ทุ่มแล้วก็สิเข้านอนแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนเช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ เห็นอากาศ ตอนนี้ก็อากาศกำลังดีเนาะจ้ะ แดดก็ยังมีเต็มฟ้าอยู่ อาจสิมีเมฆแหน่นิดหน่อย ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องทางเมืองไทยเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าประเทศนอร์เวย์เป็นจั่งใด ยามกลางเว็นยามกลางคืน ขนาดซัมเมอร์ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า สิบ่ค่อยมีความมืด สิแจ้งอยู่จั่งซี้ตลอดเนาะจ้ะ เราก็อยู่ตามเวลาจ้ะ อยู่ตามนาฬิกา มันก็สิเป็นไปโดยอัตโนมัติเนาะจ้ะ ถ้าฮอดเวลานอนมันก็สิอยากนอน ก็สิง่วงหาว ง่วงเหงาหาวนอน ถึงสิแจ้งก็นอนคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฟ้างามงาม ยายถ่ายอยู่หน้าต่างก็เลยบ่ได้เปิดหน้าต่างถ่ายเนาะจ้ะ เวลาเอาลงทางใต้จั่งซี้ก็สิแจ้ง ถ้ายายเอากล้องขึ้นทางเทิงเบิ่งเทิงฟ้าจั่งซี้ก็อาจสิมืดจักหน่อยเนาะจ้ะในกล้อง แต่ว่านอกกล้องนั่นยังแจ้งจ่างป่างอยู่เลยจ้ะพี่น้องพู้น อาจสิได้ยินเสียงคนเว้าแล้วจ้ะยายโดนัทเบิ่งข่าว ก่อนสินอน เบิ่งข่าวเมืองไทย จั่งใดก็อย่าลืมนะจ้าไผมักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อ ซอยผลักซอยดันยายได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าถ้าบ่กดกระดิ่งเวลายายโหลดคลิปลงใหม่ๆมันสิบ่เด้งขึ้นเตือนเนาะจ้ะถ้ากดกระดิ่งไว้นำมันก็สิเด้งขึ้นเตือนเวลายายโหลดคลิปลงเนาะ ก็สิขึ้นเตือนบอกว่ามีคลิปใหม่ลงแล้วเด้ออิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งฟืนจ้ะเต็มเลย ลงรถจ้ะ ลงรถลงเรือ แต่ว่าตอนนี้เอาเรือออกมาไว้ข้างนอก นี่จ้ะ เพราะว่าสิเตรียมเอาเรือลงทะเลเนาะจ้ะ บ่ทันได้เอาลงอยู่จ้ะ ที่คลิปก่อนๆที่ยายถ่าย หว่าง2-3มื้อก่อนนี่ ถ่ายเรือเนาะจ้ะ รอเขามา รอช่างมาเปลี่ยนอะไหล่ให้จ้ะ ซื้อมาแล้วแต่ว่าช่างบ่ทันว่างเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอช่างมาเฮ็ดเปลี่ยนอะไหล่ให้แล้วซะก่อนจั่งสิเอาลงเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคนที่ติดตามยายอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ เข้ามาติดตามยายมา ให้กำลังใจยาย ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้า ยายก็เว้าบ่เก่งนะจ้ะ คอนเทนต์ยายอาจสิบ่หวือหวาคือ ช่องอื่นๆเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็เฮ็ดแบบบ้านๆตามภาษายายล่ะจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อจ้ะเด้อ หรือถ้ายายเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ต้องก็มาติเตือนกันได้จ้ะ ยายก็สิได้ปรับปรุงขึ้นเนาะจ้ะเนาะ คือว่าล่ะจ้ะ มือใหม่ บ่เคยเฮ็ดมาก่อนก็ลองๆ เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องป้องปายทั้งหลาย ซอยผลักซอยดันก็สิไคแหน่อยู่นั่นล่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ซอยยายเนาะจ้ะเนาะ ตอนเช้าๆ มีฝนตกจ้ะ ลม ฝนลงนิดหน่อยมื้อนี้ พอสายมาค่ำมาก็ฟ้าเปิด ฝนหยุดฟ้าเปิด มื้ออื่นเช้าเดินทางไปทำงานก็สิ อาจสิเปียก เพราะว่ามีข่าวว่าฝนสิลงนะจ๊ะเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ใส่เสื้อกันฝน กางร่ม คลิปนี้ก่อนสินอนก็มาเว้ามาคุยกับ FC จักหน่อยเนาะจ้ะ ก่อนสินอน พอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายก็สินอนแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าตื่นแต่เช้า ไงก็อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง ซอยผลักซอยดันยายโดนัทเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคนที่ติดตามยายอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายสู้ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า